ขอบคุณแฟนคลับน้าไผ่ผมด้วย ที่เมตตาผมตั้งแต่เด็กๆเลย ปลายปีนี้ครับอ่าน่าจะมีซิงเกิลใหม่ครับผม
คุณผู้ชมค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ เก้าโมงเช้าหลังจบรายการข่าวเช้านะคะ อรุณอมรินทร์บอกเลยว่ามีรายการสนุกๆรอคุณผู้ชมเพียบเลย วันเสาร์ เก้าโมงเช้าค่ะ พบกับรายการตามอำเภอจานที่จะเจอกับ สาม พิธีกรสายลุย พี่โน พี่พลุ น้องมะปรางนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปขึ้นเหนือล่องใต้เข้าป่าลุยโคลนลงทะเลค่ะเสาะหาวัตถุดิบจากที่ต่างๆ มาทำอาหารอร่อย แล้วเสาร์นี้พี่โนจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ไปจับหมึกด้วยภูมิปัญญาโบราณนะคะ อย่างการบามหมึกนั่นเอง จะสนุกขนาดไหนติดตามได้เลยวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าหลังจบรายการข่าวอรุณอมรินทร์นะคะ ส่วนวันอาทิตย์อันนี้ห้ามพลาดอย่างแน่นอน เพราะว่าชีพจรลงพุงเขาย้ายเวลาออกอากาศใหม่นะคะ มาเป็นทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าหลังจบข่าวเช้าอรุณอมรินทร์เหมือนกันค่ะ แล้วชีพจรลงพุงเอ็กจานเด็ดคนดังกับพี่ปออันนบนะคะ จะไปพบกับพี่อาร์มชุติมาค่ะ อาทิตย์นี้บอกเลยว่าจะพาไปเปิดวับร้านอร่อยนะคะ ย่านลำลูกกา และแน่นอนสองสาวสุดสวยก็คือ
น่าคุ้นน่าคุ้น
ใครนะ อ้อนกับไข่นั่นเอง โอ้โห หน้าดิฉันแบบเต็มมากๆ พาไปตะลุยหาของอร่อยนะคะ ตามตรอกกันที่ตลาดพระรามห้าค่ะ ของกินเพียบเลยจะมีร้านไหนบ้างติดตามกันนะคะ ย้ำอีกครั้งวันเสาร์เก้าโมงเช้า หลังจบข่าวอรุณอมรินทร์ค่ะ พบกับตามอำเภอจาน และวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าก็พบกับรายการชีพจรลงพุงได้เลยนะคะ
ค่ะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้าใครอยากหน้าเด็กฟังทางนี้เลย เขาบอกว่าต้องสวดบทพาหุงนะ นี่เป็นเคล็ดไม่ลับจากพี่เอชายานอกจากนี้ยังมาเผยข่าวดีของน้องแป้งลูกสาวกำลังจะมีข่าวดีกับแฟนหนุ่มที่คบกันมามากกว่า สิบ ปี จะได้เลิกหรือยังอะไรยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อค่ะ
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมัน ฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ สอง เพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน หนึ่ง ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน หนึ่ง ชั่วโมง
สมัครเลย
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม สองร้อย รางวัล มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใดขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการตามอำเภอจาน เฟซบุ๊ก ตามอำเภอจาน และ เฟซบุ๊ก แม่เหรียญค่ะ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super สิบ ด้วยเทคโนโลยี Niaci Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน ห้า วัน Nivea is for skin.
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year จัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year แล้วพบกันวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะ
เผ็ด วันหนักๆของเจมส์ลุยโคลน สู้คราบหนัก เลอะแค่ไหนก็ไม่กลัว
เจมส์ใช้บรีสูตรเซรั่มเข้มข้น
ด้วย Ultimate Serum ช่วยขจัดคราบหนัก หอมนาน สี่สิบห้า วัน สะอาด หอมสุด ใหม่กลิ่นแป้งเด็กหอมละมุน
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมัน ฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ สอง เพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go. ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ผิวกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มากันที่เรื่องราวของพี่เอชัยยา พระเอกลิเกที่หน้าเด็กตลอดกาล ตั้งแต่เราเป็นเด็กเราเห็นพี่เอก็หน้านี้จนตอนนี้